ขยะมาก
นะโมเอาไมโลเล่นรถกันครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ เล่นอะไรกัน
เดี๋ยวเราขนก่อนนะ
อ่าหามาหามาแล้วโอ้มา
ไป ขยะ
อืม
เทลงไป
โอ้โอ้ย
โอ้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 
โอ้ยจะหลุดแล้ว
เจริญแล้ว ทุกเยอะแยะเลย
ไป
หมุนได้ด้วยเอาหลุดแล้ว หางหลุดแล้ว หางหลุดแล้ว
ต่อได้ไหม
เอาได้ไหม
เออ
โอ้โหอ่ะ
แต่อันนี้หมด
อ่า ไปโอ้ไปแล้วไปแล้ว
แม่
<laughs>
เร็ว เรามาขนขยะกันต่อ
รถอะไรอะลูก
ฮะ
รถขนอะไร
ขนขนขยะ
ขยะ
ไป
กลับกลับกลับ เฮ้ยไปไปไป
อ้าวเอ้ยแข่งขยันไปแล้
โอ้ไปแล้วโอ้
ว เที่ยงแล้วของกระเป็น
ถึงแล้ว
อ้าว
มีดินทรายด้วยขนดินเหรอของไมโลขนดินเหรอลูก ไมโลขนดินเหรอ อ๋อ
ดิน
นะโมขนอะไร
ขนขนกล่อง
ขนกล่องอ๋อขนกล่องขนบล็อก
หมูอ่ะหมาเนี่ยไป
อะไร
ไป
โลขนกล่องโลขนกล่องอะไร
ไป เอาไป
เอ้ย
เอาดีแล้วตกลูกแล้วตกไปข้างล่างนู่นน่ะเห็นไหมภูเขาเหวสูงมาก
เอาไป นี่เหรอ
ใช่ตกไปภูเขา สูงมาก
ห้าห้ามไปดิ
ไม่ใส่ไม่รู้ใส่ไม่ได้แล้ว
ต้องใส่อันนี้เลย
ลูกเก็บก่อนนะ
ว้า
อ้าย
เอ้ยยัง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 
หก
อ้ายเอาหลุดอีกแล้ว
ว้า เอาเฉย
หล่นทุกวัน
หลุดอีกแล้ว
ไป
ไป
อ้าว ลูกไป
ไป
ข้าครับอยู่นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
นะ แล้ว
ไม่รถเก็บขยะ เก็บทรายเก็บดิน เราไปก่อนนะ
ยาวมายาวมา อืม ไป กล้องจับไม่ทันเลยอ่ะ นะ ขับเร็วมาก
ยอด
อืมของนะโมมันรถไฟอะลูก
ใช่โอ้ยโลเป็นรถถังขยะ
ของรถเก็บขยะของโลอะลูก ของรถโลรถเก็บขยะอันนี้รถไฟ
อันลองดูแถวนี้มั่งอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยดินเข้าตาวางดินเข้าตาลูกวางดินเข้าตาจะจะตาแดงอีก
ตาเราห้ามมีอะไรเข้าไปใช่ไหม
ใช่ตาเรามันไม่มีอะไรเข้าไปหรอกลูก
แต่อย่าให้ของเข้าไปใช่ไหม
ใช่